โอเค3 2 1เข้ามาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ทันไอ้ห่าไม่
ฮะ What the fuck
โหก่อน
ว้าว
8 ดาว8 ดาว8 ดาวนี่คือจะ8 ดาว ทีมพี่เต็ม10เองให้เท่าไหร่
0
ไปอยู่คนเดียวซะ สวัสดีครับทุกคนและเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแกล้ง FC กันนั่นเองแต่จะแกล้งยังไงจะเป็นยังไงนะครับทุกคนกดไลค์และเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยร้าน BUBBLESHOP บริการต่างๆใน Roblox ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม game pass map ต่างๆซึ่งถ้าบริการ game pass ที่สนใจไม่มีในเว็บก็สามารถเติมกับเพจได้เลยเพียงแค่ใช้ชื่อในเกมแล้วก็จอยตามและบริการสินค้าประเภทต่างๆของทางร้านก็มีให้เลือกจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากบริการฟาร์มสุดคุ้มก็มีนะรีวิวจากลูกค้าแบบบึ้มๆเลยรับประกันบริการคุณภาพไว้ใจได้ที่ Bubble Shop เดี๋ยว ไอ้นี่มาไงเนี่ย อย่าลืมไปใช้บริการกันนะคะและนี่นะครับคือรหัสที่เราจะใช้แกล้ง FC นั่นเองครับคือผมเนี่ยจะไปประกาศใน Discord นะครับผม Discord ของผมที่ไว้คุยกับ FC นี่แหละว่าเดี๋ยวจะแบกนะแบกฟรีอะไรอย่างงี้แต่ที่แท้เนี่ยพี่จะเข้าไปโยนนะครับจะโดน FC ที่น่ารักของพี่ด่าลงหรือเปล่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนกดไลค์เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้เลยอ๋อแล้วก็สำหรับ ID ก็จะประมาณนี้เลยนะครับลืมรีวิวไอเทมซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นรหัสจากร้าน Happy Store ID ก็จะมี7ดาว15ตัวนะครับเบจิต้าหัวทองทันจิโร่7ดาวโจมันบู7ดาวคิริโตะ7ดาวโบโร7ดาวกัส7ดาวเทพในเงา7ดาวเดียโบโล7ดาวเจ้าหญิงน้ำ7ดาวเมลิโอดัส7ดาวเฟมโต7ดาวเจ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรใครรู้บอกด้วยไอเซน7ดาวคาตาคุริ7ดาวและม็อบ7ดาวตัวสุดท้ายคือเรอร์7ดาวอ๋อทุกคนอย่างสุดท้ายแล้วมีเพชร80,000มีทอง80,000โหรหัสจาก Happy Store โคตรตึงเลยอะครับอยากแบก FC จังแล้วก็แท็กโคตรไปเลยแล้วผมนะครับก็ทำการมาปรับให้ทุกคนนะครับสามารถจอยเซิร์ฟได้นะครับและเดี๋ยวเราจะทำการแจกลิงก์โปรไฟล์เพื่อให้ FC จอยมากันเลยเราทำการแนบลิงก์โปรไฟล์ไปแบบนี้เลยนะครับมาดูกันว่าจะมีใครจอยมาไหมทำคลิปจ้ะเขารู้อ่ะจะบอกว่าใช่ก็ไม่โกหกหรอกแต่ว่ามันไม่ใช่การแบกธรรมดานะสิและตอนนี้นะครับเราก็ได้คุณผู้ชมที่จะเข้ามาเล่นด้วยกันที่จะมาเจอผมนะครับและให้ผมนะครับแบกหรือเปล่าไม่รู้ต้องมาดูกันเอาเองซึ่งจะมีใครบ้างนะครับผมเริ่มจากน้องคนแรกก่อนเลย
พูดไปแล้วพี่
ฮะ
พูดไปแล้ว
พูดไปตอนไหนโอเคข้ามไปเลยละกันนะครับคนที่สองครับผม
เอา
สวัสดีครับผมชื่อโบนะครับ
ต่อไปนะครับผมคนที่สาม
หายเหรอ
สวัสดีครับสกายคนเดิมเองจ้า
สกายคนเดิมไหมจ้าต่อไปคนที่สี่
สวัสดีครับแบร์ครับ
และคนที่ห้า น้องไม่มีไมค์ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการมาแอบเปลี่ยนทีมนะครับซึ่งเราก็จะทำการเอาตัว <laughs> เอาชาโดไว้บนไหล่เหมือนเดิมแต่ตัวละครที่ผมจะเอาไปลงเล่นนั้นก็บอกเลยว่างานนี้มีเละเอากอนไปดีกว่าเอาไมดี้ไมกี้เมลิโอดัสแล้วก็เอ็กเวิร์ดเอริกนะครับผมและตัวสุดท้ายคุริรินละกันนะครับผมโอเค3 2 1เข้ามาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ทันไอ้ห่าเอ้ยไม่
ตอนนี้มีใครทันบ้างครับผมไหนขอดูซิก็จะมีเจ้าแบร์แล้วก็มีผมนะครับมีกิติพัฒน์หรือว่าเจ้าภูแล้วก็น้องสกายนะครับไอ้ภูนี่คือวัยรุ่นฮาฟูที่เรารู้จักกันได้แหละเฮ้ยคุณผู้ชมคือผมจะบอกว่าผมลืมเอาตัวผลิตเงินมาเพื่อที่จะให้มันเนียนผมว่ามันไม่เนียนแน่เลยว่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่าภูและสกายและเจ้าแบร์นะครับจะไม่ได้สังเกตเลยนะว่าผมนั้นไม่ได้เอาตัวผลิตเงินมาและไม่ได้มีตัวฟาร์มเงินจริงๆนะครับผมแค่โกหกเฉยๆผมยังไม่ได้ทำ damage สัก damage เลยแต่เจ้าแบร์ก็เช่นกันนะครับรหัสนี้ราคาแค่ 1,599 บาท game pass ครบด้วยนะครับ
ผมอยากเห็นชาโดมากๆเลยครับ
อยากเห็นชาโดมากๆเลย
ได้โปรดโชว์ให้ผมดูด้วย
อุ๊ยอยากให้ไปโชว์ให้ดูใช่ปะคือเซตทีมที่พี่จัดมาเป็นเซตทีมที่ ID rare ๆเท่านั้นที่จะมีพี่พูดเลยจริงๆนะคือภูมิใจมากๆที่ได้รหัสนี้มาเพราะเป็นอะไรที่แบบ rare มากๆนะครับเด็กๆมันน่าจะตื่นเต้นเหมือนที่ผมตื่นเต้นแหละดูจากเสียงนะฮะ
เย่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 
เย้
ใครบังคับมึงมา เดี๋ยวผมนะครับจะแกล้งลงชาโดไปก่อนเนียนๆนะอันดับแรกเลยก็ชาโดก่อนละกันนี่ ค่อยๆอัพทีละนิดทีละหน่อย
อ่ะฮะ What the fuck What
โหก่อนโห
ว้าว
what the
ว้าว
โอ้ยโกนโอ้ยโกน
ว้าว
ตอน7 ดาวเลยตัวเนี้ย
โอ้ยก่อน โอ้ยเนี่ยเห็นนี่ป่ะเนี่ยพี่
ก่อนแปดดาววะเนี่ย
แปดดาวแปดดาวแปดดาวนี่คือตัวแปดดาว
ไหนดูอีกตัวโหดแน่นอนไหนโชว์
ฮะ
นี่คือเซตทีมที่ตึงที่สุดในรหัสนี้ครับผม
เย้
โอเคยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับเราเตรียมอะไรมาเดี๋ยวเราลงเพิ่มไปเลย
ไหนดูตัวนี่ตัวนี้เอาจริงละ ครับ
เมริโอดัสสี่ดาวฮะ
พี่เอาตัวตีแอร์มาด้วยนะครับแต่ตัวตีแอร์ไม่ปั่นไม่ปั่นอันนี้ไม่ปั่น
ไหนดู
เฮ้อ เบ้ไปไหนเบ้ เอ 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 What? อย่าทิ้งพี่ ไม่ ไม่ อย่าโดนลงไป ไม่ทุกคน
ลงไปแบบของแท้
เราต้องโดนทำขนาดนี้เลยเหรอเราเล่นแค่นี้ตัวเรามันไม่โหดตรงไหนพี่มีอีกตัวหนึ่งพี่มีอีกตัวหนึ่งพี่มีอีกตัวหนึ่งมาดูก่อนมาดู
ไหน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 
ไหนไหนไหน
นี่
อุ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยโปจิ
ไหน
เฮ้ย
ตาผมอึ้งเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงครับเนี่ย
โปจิตาผมอึ้งเลย
โคตรโหดโคตรตึงเลยครับพี่
โอ้โห โห โหโห
โปจิตาผมอึ้งเลยพี่
โปจิตะเองแทงพี่ไม่
เฮ้ยใกล้เว็บร้อยแล้วนี่เป็นไง
ไงเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรเราถึงจะ wave 100ตอนนี้เองพูดออกไปเพราะใคร
เป็นเพราะเราร่วมแรงร่วมใจกัน
เอาจริงๆหัวเรือคือใครพูดออกไป
นายฟอยครับ
ใช่ครับผมอ่ะฮะอะไรนะตอนนี้นะครับผมเราเดินทางมาถึง wave ที่100เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนปรบมือเร็ว
แปะแปะแปะ
คลิปนี้ก็มาแบบปั่นๆนะครับทุกคนอย่าด่าพี่เลยครับ เรียบร้อยนะครับผม102ได้ใช่ไหมถ้าดูไม่ผิดอ่ะ
ใช่ใช่
ได้
โอ้โหสุดอะคือผมกำลังคิดอยู่ว่าจะแกล้งต่อหรือไม่แกล้งต่อคือแกล้งเด็กกว่าเยอะแล้วอะน่าจะลองเล่นจริงๆจังๆดูสักครั้งหนึ่งอะนะเฮ้ยมันก็ต้องแกล้งให้สุดประวัติทุกคนเราไม่ได้มาทำความดีคลิปนี้เรามาแกล้งเรามาปั่นเฮ้ยเราจะมาไม่ได้ และตอนนี้นะครับเราก็มาโผล่กันที่โลก2แล้วนะครับทุกคนกระโดดหน่อยเร็ววู้ เอากูกระโดด เรามากับสัตว์ขี่สุดจัดขอ3คำครับผม
จันไรมาก
สยอง เจริญพร
เดี๋ยวเราจะเดินไปพร้อมๆกัน3 2 1ไป
ออกตัวคนแรกเฉย
มันก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ไปเถอะ
มองตรงไหน
คือเองจะบอกว่าพี่ไม่ต้องลงอะไรเลยเหรอ
เออเดียวโลก็ดีพี่
ลงกันเสร็จแล้วโอ้โหลงกันเสร็จแล้วแบบนี้งั้นพี่ช่วยเป็นนี่ละกันนี่ละกัน
นี้พี่เดียวโลตรงนี้เดียวโลตรงนี้เดียวโลตรงนี้ เดียวโลตรงนี้
นี่เลยละกันตัวเร็วนะ
ไหนวะ
ที่สำคัญนะครับเราก็มีปานอัศนีอยู่ที่ตรงนี้เลย
เดียวโล ว่าแล้วไปดูทีมจาก YouTube มาว่าตัวที่สำคัญมาแน่ในตัวแล้ว
นี่ไงก็พี่คือแบบไปดู YouTube มาเลยนะเว้ยช่องหนึ่งเขาทำอ่ะถ้าเรารู้กันนะครับว่าเซนิสึมันแบบมันปลื้มใครอ่ะปลื้มใครปลื้มนี่เลยนี่
เอซิโกเ
เติมพี่
เลยอยู่โอ้โหข้างกันเลย
พี่ ผมจะบอกหนึ่งอย่างนะพี่
ว่า
ซิโกตีตัวติดเลือดเท่านั้น
เพื่อ กูมาทำเพื่อเองรู้ป่ะทีมของพี่อ่ะคือเพื่อก่อความไร้ประโยชน์มากที่สุดอีกิตพี่ถามจริงนะอีกิตมานี่มาตรงนี้มาตรงนี้เองว่านะทีมพี่เต็ม10เองให้เท่าไหร่
ศูนย์ เข้าใจแล้วพี่ศูนย์
ทำนั้นคือจอบ
วันแรกประโยชน์
ถามนั้นคือ
ไปอยู่คนเดียวซะ <laughs> กายว่า
ครับครับ
ทีมพี่เต็ม10สกายให้เท่าไหร่
ทีมผมมาให้100เลยพี่
โอ้ ลอยด้านความเก่ง
ความรับประโยชน์ผมให้1,000
คือพี่อยากจะถามภูนิดนึงว่าภูว่าทีมพี่อะเต็ม10ภูให้เท่าไหร่
เต็ม10ผมให้ล้านอะไรครับ
โอ้โหล้านโอ้โหว่าเกินโอ้
ความไร้ประโยชน์นะพี่
และตอนนี้นะครับทุกคนเราเดินทางมาอยู่ที่ 1,600 วินาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบอกเลยว่าเราเซตทีมที่เราเอามาแบกเกียนแตกคนดูนั้นก็สามารถที่จะไม่ได้ช่วยอะไรได้อย่าง 100% เลยนะครับค่อยภูมิใจเลยคือว่าตอนนี้นะครับทุกคนแบตกล้องหมดคือลืมเสียบสายชาร์จอะซึ่งเราก็อยู่ที่ wave 4,900 แล้วนะครับผมจะ wave อะไร wave อีกแล้ววินาทีผมพูดผิดทุกรอบเลย 5,000 วิไปที่เรียบร้อย oh my god เย้ ตื่นเต้นทำไมครับเนี่ยแสดงว่าภารกิจเกรียนเราล้มเหลวเราถ่วงไม่พอบ้านแตกแล้วบ้านแตกแล้วยังไงจะมาแกล้งเขาโดนเขาแกล้งกลับยื้อไม่ให้พี่ไปไหนเลย
แล้วพี่วัดมาแล้ว
7,000 วินาทีกูเปื่อย
สู้ครับ
เอาละครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ถ้าเกิดชอบอยากให้ทำต่อยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe และยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวขออีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมขอบพระคุณนะคือผมแค่อยากจะขอบคุณลูกค้านะครับทุกคนนี่นะทุกคนรหัสจากร้าน Happy Store นะครับโดนปิดออกไปแบบเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น 0 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 โดนปิดไปหมดเลยนะครับอ่ะจริงๆนะผมเติมของทั้งวันคนดูก็ซื้อกันทั้งวันเติมปุ๊บซื้อปั๊บเติมปั๊บซื้อปุ๊บปุ๊บนะครับก็บอกเลยว่าเติมไม่ทันลูกค้าเลยนะวันนี้ก็เลยชิ่งมาอัดคลิปก็เลยไม่ได้เติมเยอะนะครับยังไงก็ขอบพระคุณที่อุดหนุนแล้วก็เลือกไว้ใจร้านผมนะครับยังไงผมจะบริการลูกค้าให้ดีที่สุดนะครับสัญญาเลยนะครับว่าจะไม่ให้ผิดหวังที่มาใช้บริการร้านเรานะครับยินดีต้อนรับทุกคนลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยบ๊ายบาย